มี Wi-Fi เล่าแถมนะคะ รหัส ดูทีวีย้อนหลังนะคะของนะคะ ยังให้ท่านนะคะทดลองใช้งานนะคะ อินเทอร์เน็ตความเร็วสูงนะคะร้อยสิบเมกนะคะ
โอ้โหวันนี้ ที โอ ที ของเรานะคะได้โอกาสดีมากลูกค้าทุกท่านได้เล่นอินเทอร์เน็ตภายในงานได้อย่างรวดเร็วนะคะน้องนาง
หกนาฬิกานะคะ ขยายเป็นหนึ่งทุ่มครึ่งนะคะพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดชำระค่าบริการโทรศัพท์หรือค่าน้ำค่าไฟนะคะหรือต้องการจะเติมเงินทุกโครงให้บริการนะคะจนถึงทุ่มครึ่งนะคะภายในงานมหกรรมโปงลาง
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะอยู่กับ เอฟ ค่ะ
และแอนนะคะ
ซึ่งแน่นอนเลยนะคะวันนี้ค่ะเราอยู่กันที่งานนะคะมหกรรมแพรวากาฬสินธุ์นะคะหรือว่างานกาชาดนะคะประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ของจังหวัดกาฬสินธุ์นั่นเองค่ะ วันนี้นะคะเราอยู่กันที่บูธสมภพสามนะคะวันนี้นะคะไม่ควรพลาดเลยสำหรับคุณลูกค้าท่านใดนะคะที่รักรถนะคะหนึ่งปีมีแค่หนึ่งครั้งเท่านั้นเองนะคะกับโปรโมชั่นสุดฮอตโปรโมชั่นสุดฮิตแบบนี้นะคะซื้อยางสองเส้นวันนี้เราแถมกันให้ฟรีๆเลยอีกสองเส้นนะคะซึ่งวันนี้ค่ะ กู๊ดเยียร์นะคะจับมือร่วมกับสมภพสามนะคะไม่ควรพลาดกันเลยสำหรับกิจกรรมดีๆแบบนี้นะคะเอฟอยากจะขอเชิญชวนนะคะทุกท่านค่ะให้มาร่วมงานกันนะคะตั้งแต่วันนี้นะคะวันที่ ยี่สิบหก นะคะจนถึงวันที่ เจ็ด มีนาคมนะคะวันนี้คุณลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะก็แวะมาเจอเจอกันนะคะกับ เอฟ และ
แอนนะคะ ได้ที่บูธกิจกรรมสมภพสามนั่นเองค่ะ
ใช่แล้วนะคะซึ่งนะคะวันนี้สมภพสามนะคะเราให้คุณได้มากกว่าคำว่าราคาถูกนะคะเจอเจอกันได้นะคะกับ เอฟ และแอนนะคะและก็แน่นอนเลยค่ะว่านะคะเรายังมีในส่วนของโปรโมชั่นและกิจกรรมสนุกๆนะคะอีกมากมายเลยที่จะมามอบให้นะคะกับคุณลูกค้าทุกท่านนะคะชาวจังหวัดกาฬสินธุ์และพี่น้องบ้านใกล้เรือนเคียงได้มาร่วมสนุกกันนะคะกับงานดีๆแบบนี้นะคะสำหรับวันนี้พวกเราทั้งสองคนต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะแล้วพบกันใหม่ค่ะขอบคุณค่ะ
ออนไลน์ผ่านอินเทอร์เน็ตนะคะ
เป็นในส่วนของ
โอเค
แม็กคู่ยางราคาพิเศษ
จังหวัด
ถือเลยก็ได้ค่ะถือเลย
ใช่ค่ะอย่าพลาดนะคะสำหรับกิจกรรมนะคะ
เพราะว่าพี่ก็ยังไม่รู้ไง
ผ่านอินเทอร์เน็ตบนมือถือแค่คุณมีมือถือนะคะแท็บเล็ตนะคะอยู่ในมือแวะมาที่ที
สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราอยู่กันที่งานมหกรรมโปงลางแพรวากาฬสินธุ์นะคะงานกาชาด
โอทีได้ของแจกของแถมฟรีไปทันทีเลยค่ะ
ใช่ค่ะและนอกจากนั้นนะคะ
ประจำจังหวัดกาฬสินธุ์นะคะ
โหลดนะคะโหลดแอปพลิเคชันที
ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบนะคะวันนี้ค่ะอยู่กับเอฟค่ะ
โอทีไอ พีทีวีนะคะลงในมือถือของท่านนะคะแล้วไปที่บูธประชาสัมพันธ์ของ
และนี่นะคะก็เป็นสาวสวยนะคะที่มาจากกู๊ดเยียร์ของเรานั่นเองนะคะ
ทีโอที ของเรานะคะรับไปเลยค่ะของชำร่วยมากมายจากบูธ ทีโอ ที นะคะ
ใช่ค่ะของชำร่วยเราไม่ได้มีเพียงเท่านะคะ
สวัสดีค่ะแอนนะคะ
สวัสดีค่ะจักรจันทร์ค่ะใช่แล้วนะคะวันนี้ค่ะเราอยู่กันที่บูธสมภพสามนะคะเดี๋ยวเราจะเข้าไปชมบูธกันเลยว่าสมภพสามของเรานะคะมีสินค้าอะไรบ้างวันนี้นะคะที่มาให้ผู้ชมนะคะ
เรามีการแจกแท็บเล็ตด้วยนะคะ เดินมาที่บูธของเรา โหลดแอปพลิเคชันคำว่าที โอทีไอ พีทีวี นะคะ รับของแจกของแถมฟรีทันทีนะคะ
ได้เป็นเจ้าของกันง่ายๆนะคะ
เป็นแก้วน้ำนะคะของที
ตัวนี้เลยนะคะ
โอที นะคะ แก้วน้ำสวยมาก
ซึ่งแน่นอนเลยค่ะดังสโลแกนของเรานะคะสมภพสามเราให้คุณได้มากกว่าคำว่าราคาถูกนะคะวันนี้เราก็มียางกู้ดเยียร์นะคะมามอบให้กับคุณลูกค้ามากมายเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นยางเก๋งยางกระบะนะคะ เอส ยู วี หรือรวมไปถึงออฟโรดนะคะวันนี้เราก็มีโปรโมชั่นดีๆเด็ดๆมากมายเลยนะคะวันนี้ซื้อยางสองเส้นแถมฟรีสองเส้นนะคะกับสมภพสามของเรานะคะ
มาโหลดแอปพลิเคชันทีโอ ที เท่านั้นโหลดฟรีรับนะคะของที่ระลึกจาก ทีโอทีไปเลยนะคะ ด้วยวิธีการง่ายๆนะคะเพียงแค่ท่านหยิบสมาร์ทโฟนที่อยู่ในมือท่านนะคะ
และนะคะแน่นอนเลยค่ะวันนี้นะคะนอกจากนี้เรายังมีในส่วนของนะคะ
และโหลดแอปพลิเคชันที่มีชื่อว่าที
ล้อแม็กเลนโซ่นะคะที่จะมามอบให้กับคุณลูกค้าทุกท่านนะคะได้เป็นเจ้าของกันง่ายๆเลย
โอทีไอพีทีวีเท่านั้นนะคะ ท่านก็สามารถที่จะติดต่อรับของชำร่วยได้ที่บูธประชาสัมพันธ์ของบริษัททีโอที
ซึ่งนี่เลยนะคะสำหรับแม็กเลนโซ่ของเรานะคะแน่นอนเลยค่ะวันนี้คุณลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะในส่วนของแม็กเลนโซ่ของเรารวมกับนะคะในส่วนของยางกู้ดเยียร์ของเราวันนี้เราก็มีโปรโมชั่นดีๆนะคะมามอบให้กันนะคะและที่สำคัญค่ะที่ขาดไม่ได้เลยนะคะวันนี้นะคะเราก็จะพาทุกท่านนะคะไปชมนะคะในส่วนของซ้อและเฮียนะคะผู้ที่ทำให้นะคะงานดีๆแบบนี้นะคะเกิดขึ้นมานะคะเดี๋ยวขออนุญาตนะคะไป
ของเราได้ในทันทีเลยค่ะ บอกเบอร์โทรศัพท์นะคะนำบิลค่าน้ำค่าไฟมานะคะจ่ายได้เลยนะคะเรานะคะจะบริการให้นะคะจนถึงหนึ่งทุ่มครึ่งนะคะ
หาซ้อกันเลย นะคะนี่นะคะก็คือซ้อเปิ้ลนะคะ
ในการรับชำระค่าโทรศัพท์ค่าน้ำ
สวัสดีค่ะ
ใช่ค่ะ ทีนี้ในวันนี้เรามีแคมเปญสำหรับลูกค้านะคะที่สมัครใช้บริการอินเทอร์เน็ตทุกประเภทไม่ว่าจะเป็น
ก็ ปีนี้เหมือนเดิมนะคะได้ออกมาร่วมงานที่กาชาดเหมือนเดิม ออกกิจกรรมบูธเหมือนเดิม
อินเทอร์เน็ตออปติกไฟเบอร์ใยแก้วลำแสงหรือว่าอินเทอร์เน็ต
ในราคาพิเศษเหมือนเดิมนะคะเพื่อ
เอดี เอส แอลโทรศัพท์บ้านนะคะ
กระตุ้น
ย้ายค่ายนะคะจากโครงข่ายอื่นมาเป็นของที
ตลาด ของกาฬสินธุ์นะคะก็คือปีนี้ก็
โอทีนะคะ ตอนนี้นะคะเราจัดแคมเปญนะคะสมัครวันนี้รับของชำร่วยทันทีและลุ้นที่สองก็คือลุ้นรับแท็บเล็ตนะคะ
มียางจัดโปรโมชั่นพิเศษค่ะสองแถมสอง นะคะ หรือยางรถกระบะบรรทุกเริ่มต้นที่หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้าบาทค่ะ
ลุ้นรับ Acer แท็บเล็ตมูลค่ากว่า ห้าหมื่นบาทนะคะโอ้โหนะคะ
ถ้าพี่น้องกาฬสินธุ์สนใจก็คือเข้ามาจับจองได้ในสิบวันนี้ได้นะคะ
ทีโอ ทีเราแจกลุ้นนะคะลุ้นรับแท็บเล็ตด้วยกันนะคะ
ที่บูธได้เลยค่ะ หน้างานสำนักงาน
รับฟรีๆกับกิจกรรมง่ายๆนะคะ
ทีโอที
อยากจะได้แท็บเล็ตไปใช้ฟรีๆนะคะหรือว่า
ค่ะและนี่นะคะก็คือเฮียชัยของเรานะคะ
นะคะ แวะเข้ามาที่บูธของเรานะคะ เดี๋ยวเราจะโหลดแอปพลิเคชัน
อ่าเฮียเฮียเขินนะคะซึ่งแน่นอนเลยนะคะก็ฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับกิจกรรมดีๆแบบนี้นะคะกับงานมหกรรมโปงลางแพรวากาฬสินธุ์นะคะงานประจำจังหวัดกาฬสินธุ์ของเรานะคะ
ฟรี Wi-Fi เปิดใช้ให้กับคุณลูกค้าเปิดใช้ในงานกาชาดนะคะ
วันนี้นะคะสำหรับคุณลูกค้าท่านใดนะคะหรือว่าท่านผู้ชมท่านใดนะคะที่กำลังชมรายการอยู่นะคะ
บูธไหนหรือว่าลูกค้าท่านใด
อยากจะเข้ามาชมนะคะหรือว่าอยากจะเข้ามาเป็นเจ้าของนะคะยางและแม็กของเรานะคะวันนี้
สามารถที่จะเล่นอินเทอร์เน็ตนะคะอยากจะเล่นอินเทอร์เน็ต ในละแวกที่อยู่ใกล้เคียงกับทีโอที นะคะเล่นได้เต็มที่เลยนะคะเราเปิดฟรี Wi-Fi ให้นะคะถึง
ก็สามารถที่จะเจอเจอกันได้นะคะตั้งแต่วันนี้วันที่ยี่สิบหก
กี่เมกคะน้องนางสองร้อย
จนถึงวันที่เจ็ดมีนาคมนะคะสำหรับวันนี้พวกเรานะคะต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะเจอเจอกันได้นะคะที่งานมหกรรมโปงลางแพรวากาฬสินธุ์ของเราค่ะ
แปดสิบเมกนะคะโอ้สองร้อยเชียวนะคะ เยอะมากนะคะ ตอนนี้นะคะทางบริษัท ที โอที ของเรา
นะคะมีให้บริการนะคะ ที โอ ที ฟรี Wi-Fi by ที โอ ที นะ อยู่ด้วยกัน สาม จุดนะคะ
สามจุดในงานนะคะตรงไหนบ้างคะน้องอาม
ใช่ค่ะ จุดที่หนึ่งก็คือบูธประชาสัมพันธ์ของ ที
ของเรานะคะในค่ำคืนนี้เรียกได้ว่าเป็นรางวัลแรกนะคะ
อ่ะอย่าลืมบริการกันง่ายง่ายๆครับง่ายๆวันนี้เรามีของรางวัลมากมายเลยอ่าที่จะมอบให้กับร่วมสนุกอ่าเดินชมพูดของเราตรงนี้ต้องบอกว่าไม่ผิดหวังกันแน่นอนอ้าววันนี้กับผู้จัดการสองสามนะครับ
สอง
สนับสนุนอีกสองเส้นอ่ามีที่นี่ที่เดียวเขาบอกมาว่ามีที่นี่ที่เดียวเฉพาะร้อยบาทก็สามารถเป็นเจ้าของ ยางสวยๆใหม่สวยๆของเราได้อ่ามีตังค์แค่หนึ่งพันบาทก็สามารถเป็นเจ้าของยางของใหม่สวยๆของเราได้วันนี้
ใครที่ไม่อยากพลาดโปรโมชั่นดีๆแบบนี้กิจกรรมดีๆแบบนี้เฟซบุ๊กนะคะสมภพสามของเรานะคะอย่าลืมนะคะเช็คอินที่กันวันนี้สามารถที่จะเดินเข้ามาถามได้เลยสำหรับโปรโมชั่นอีกสองเส้นของเราในวันนี้ค่ะ
อ่ะอย่าลืมกันนะครับผ่านไปผ่านมาแวะชมของ